ค่ะ
วันนี้น้องแพรวามาทำอะไร
ต้องเข้าจี
ไหนไหนทำยังไงบ้าง
เอาไข่เยอะๆเลยไข่มีเยอะ
ไหน ทำอะไรเนี่ย อันนี้คือทำอะไรอะแพรวา
ไข่
เอามาทำอะไรคะ
เอาเอาไข่ตีไปไข่
เอาไข่ตีตีเป็นฟองใช่ไหมคะ
หูเป็นฟองเลยอ่ะ
อืม
ใส่เกลือเด้ออย่าใส่น้ำปลา
เดี๋ยวแพรวาช่วยป้าปาทำนะ
อันเนี้ยเอามา
ใส่เกลือนิด ที่น้อยให้น้อง
เฮ้ยมันแจกกันแล้วนะ
ทำอะไรคะ ข้าวอะไร
เอาดี
ข้าวจี
เลย
แพรวาทำอะไรคะเนี่ย ตอนเนี้ย
เอา
ตีไข่ใช่ไหมคะ
เอา เอาทำไมมันเปื้อนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเช็คค่ะทำทีเดียว
มามา
ค่ะตำให้เร็วๆใช่ไหมคะตำเร็วๆ
เราให้ปิ้ว
ไข่อะไรคะเนี่ย
ให้เป็ด
ไข่เป็ดหลายใบเลยไหมคะ กี่ฟองคะเนี่ย
เอาพุง
โอ้ เอาตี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 เยอะๆเลยค่ะ
คนให้ละเอียด
ไม่คนค่ะตำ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 เหมือนตำอะไรคะ
มันก็มันคือ
เหมือนตำบักหุ่งอ่ะตำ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 เร็วๆตำเร็วๆให้ขึ้นฟองตำตำตำเฮ้ยตำแรงๆค่ะ
นี่แล้วก็
อ่ะป้าช่วยตำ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 
ฮะ
เอามือขึ้นมาค่ะเอามือขึ้นมาค่ะ
ใจกันเอง
เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
โอ้ย
ได้ยัง
ยังเอาอีก
มือให้ดำเลยอ่ะ
ตำให้ฟูๆเลยจ้า
ให้ให้มากินนะ
ให้แพรวากินโห ปั้นปั้นปู่ใหญ่มาก
อันนี้เป็นไข่อะไรแพรวา
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด
เป็ดอะไรอ่ะ
ไข่เป็ดเลยไข่เป็ดกับกาบ
เป็ด เป็ดดัก
เป็ดกาบกาบไข่เอาอยู่ไข่
พอยังเขาถาม
เนี่ย
เอาอีก เอาอีกให้เป็นฟองๆเยอะๆเลย
โอ้เมื่อยเหรอ
ด้วยอ่ะทำให้หน่อย
เออ
ถือไว้ ยกถือ ถือไอ้นี่
ใส่อีก
ยกถือไว้
นี่แหละสะใจ
โอ้แก้วใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม สีเหลืองน่ากิน ไหนปั้นไหนของแพรวานี่
นี่
อันนี้เหรอ
นี่
ตีขึ้นค่ะ นี่ตีไข่ขึ้นค่ะ
เอาถือถือถือที่ตีไข่ขึ้น เออต่อไปเราจะจุ่มรอบสอง
ว้าว ไข่ฟูมาก ยแพรวา
มันกินได้ซะที่ไหนแล้ว
เอ้ยกินไข่ ไข่อะไรอ่ะ
กินไข่อะไรวะไม่เอาอะไรเข้าปากไป
มันได้เลยอ่ะ
เอาเหรอ กินไม่ได้
ได้มันได้เลย
ไม่ได้
อันนี้ อันนี้ของแพรวา จุ่มค่ะ จุ่มไข่
มันก็ตีเล็กอ่ะ
เอียงถ้วยดิ
เอียงไม้ดิ
เออ